ที่สนามมวยไดโนไฟตรงนี้วันนั้นท่านที่ติดตามก็คงรู้ผล ก็อุบกันไว้ก่อนยกที่หนึ่งครับ ก็ฝากไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ เพจพักยก118ถ่ายทอดสดจากสนามมวยไดโนไฟ ถนนสี่เลนกาฬสินธุ์ครับ รายการ ศึกวันเบิร์ดเดย์โก๋ป.ประวิตร บวกจิตเมืองนนท์ ที่เห็นอยู่บนเวทีขนาดนี้นี่ ประเภทต้นกล้า อยู่ในชุดทารกเงินล้านครับ นักมวยทางด้านมุมแดง ในนามของเฟซบุ๊กนวพลควายงาม ลูกหลานจากดงพยุงดอนจานกาฬสินธุ์ ส่วนน้ำเงินนี่ รถถังจูเนียร์ครับ ในนามของแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใสทีมงานคูโม จากอำเภอน้ำพองเมืองขอนแก่นโอ้โห ถูกคู่ถูกเวลาครับมวยคู่นี้ ถือว่าวันนี้เปิดโอกาสให้คู่ปรับเก่าล้างตาครับสำหรับทางด้านเฟซบุ๊ก เดินเข้าหาครับทางด้านของแบงค์ชาตินี่โอ้โห รถถังจูเนียร์อยู่แล้วครับ ประเภทเดินชนเดินอัดเปิดเกมทะเลาะไม่เลิกนี่โอ้โหต้องถือว่าโอเค ส่วนในเจ้า เฟซบุ๊กนี่ถือว่าฝีมือไอคิวนะอ้าวเริ่มแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอาวุธเริ่มเห็นแล้ว เพราะว่าเคยใช้บริการกันมา เพราะว่าเคยใช้บริการกันมาครับต้องรู้ใจมองตารู้ใจบทยกที่หนึ่งครับ มาดูนิธิเดชอาหยงเอ็นทีกรุ๊ปกับทางด้านของเพชรพานุสิทธิ์ยอดน้อยแล้วก็มีป้อมเพชรกับกบกินเดือน โดยเฉพาะคู่มวยไม่ว่าจะเป็นคู่ ชิงแชมป์หาตัวแทนลากย่าก็มีเพชรหยกขาวต่อยกับบารามีเพชรลำปาวต่อยต้นเพชร วันที่17ที่เวทีชั่วคราวหน้า สารกลางหลังเก่ากาฬสินธุ์ครับ ยกที่สองแล้วครับ ดู อาวุธนี่มันเนียนตาครับมวยเล็กเวทน้อย ถือว่า หัวจิตหัวใจประเภทกระดูกการผ่านมวยเวทเท่านี้ตัวถึงวันนี้เนี่ยถือว่าเบอร์ต้นๆภาคอีสานทั้งคู่นะครับ มุมแดงในฝั่งเมืองน้ำดำ น้ำเงินในฝั่งเมืองขอนแก่นอ่ะ ยังไงรักยังไงชอบยังไงนี่ถือว่าบรรดาแฟนมวยไม่ต้องสาธยายครับมันดีคนละอย่าง อย่างไหนจะดีกว่ากันตัวนั้นเอง เดินเข้าหาต่อยแล้ววางแข้งทีหนึ่ง ดูแบงค์ชาติจับโดนตี บัมลัดไล่แขน เฟซบุ๊กก็คอยสวนในเข่าเหมือนกันครับ โอ้ย มีหนักๆต่อยหมัดแล้วก็วางด้วยแข้งเหมือนกันครับทางด้านของแบงค์ชาติ โอ้ยวางคนละแข้งแรงคนละที ขยับเข้าหายทีหนึ่งครับแบงค์ชาติ ว่ายังไงนะว่าพอทางด้านเฟซบุ๊กรอโต้รอสวน จังหวะมาแล้วต่อยมา จับรถตีได้ไหม หมดยกที่สองครับ ส่วนน้ำเงินนี่แบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใสจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เดินทางมาถึงยกที่3ครับตามต่อได้เลย ว่าแล้วครับประเภทวงใน เฟซบุ๊กล็อกไล่แขนสวนคืนเหมือนกันครับแบงค์ชาติ ปั๊มลัดฟัดตี โอ้โหวงในนี่ล้วนๆเลย โอ้โห หนูนะเปิดเกมโหดแล้วแบงค์ชาติ เดินชนเดินอัดเหมือนกัน ดู รูปลักษณ์รูปร่างนี่ไม่ต้องถามแล้วครับมันชกอยู่ที่น้ำหนัก เตี้ยขาวดำต่ำนี่ไม่ธรรมดาเอายังไงโอ้โห โอ้โห วันนี้เปิดตำราโหดเลยครับ แบงค์ชาติ ยังเดินเขาหาเหมือนกันครับ วางสวนขึ้นมาครับ เฟซบุ๊กก็ตั้งป้อมรับจับทางคอยโต้คอยสวนเหมือนกัน ดูจังหวะออกอาวุธนี่มันเนียนตาครับมวยคู่นี้ โอ้โห ว่ายังไง ขยับขยับออกได้ไหมลูกออกได้ออกเลย โอ้โห ต้นยกกลางยกปลายยกหมดยกที่3ครับ ดู บรรดา แฟนมวยครับคือเทวดาเริ่มออกแล้วครับมวยคู่นี้ มาถึงครึ่งทางยกที่4นี่โอ้โห เสียงเฮเสียงฮา โอ้โห แบงค์ชาติยังเดินหน้าเขาหา ดูจังหวะออกอาวุธนี่มันเนียนตาแล้ว นี่ได้เฮได้ฮามือเทวดาออกมา จับได้ไปได้ไหม ดู ทางด้านแบงค์ชาติยังเดินเข้าหา เฟซบุ๊กนี่ตั้งป้อมรับแล้วก็จับคอยโต้คอยสวนครับ โอ้ย หมดยกที่สี่ครับเดินทางมาถึงยกที่5แล้วครับ ยกสุดท้ายนะครับ 14,000 บาทเป็นผลไม้มูน้ำเงิน ดูอาวุธแต่ละลูกแต่ละดอกนี่ แม่เริ่มจะมั่นใจทั้งคู่แล้วครับ ยกสุดท้ายครับ ท่านอาจารย์สนธิเดชอุดรบูรณ์ กรรมการชี้ขาดบนเวที กำลังรวบรวมคะแนนครับ สมันเจอเสมอกันครับโอเค โอเคแล้วครับมีภาคใหม่กันแน่นอนครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร